สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยไม่เลิกนะคะ มื้อนี้รวยบ่เลิกได้มาติดตามความคืบหน้าของฝันพ่อเรืองเนาะค่ะ ว่าพ่อเรืองลาวสิฝันว่าจั่งใด ว่าปู่มาเขียนตัวเลขตัวใดให้ มื้อนั้นได้ยินเพิ่นว่าเนาะ มื้อวานมื้อก่อนนี่เพิ่นว่าปู่มาเขียนให้แล้ว มากับพระ มากับ คือมาสามคนน่ะค่ะ มาเขียนเลขให้ตัวเดียวกันเลยค่ะ เขียนแล้วผู้นั้นก็ยื่นให้ เขียนแล้วสามคนสู่คนเขียนคนละเทื่อ แต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกันว่าซั่นค่ะ เอา บัดนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็เพื่อสิได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆเนาะค่ะ สิได้ทันท่วงที บางเทื่อคันเฮาบ่กดติดตามมันบ่เห็นเนาะค่ะ มันสิบ่เด้งขึ้น คันเฮากดติดตามมันสิเด้งปิ๊งเข้าไปก็สิเห็นทันทีข่าวสารใหม่ๆทุกเรื่องทุกราวเนาะค่ะ เอา บัดนี้เฮามาติดตามพ่อเรืองไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิเว้าให้เฮาฟังว่าจั่งใด ฝันว่าจั่งใด ได้โตใด เน้นโตใด มื้อนี้ฟังชัดๆจากปากพ่อเรืองเลยเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พ่อเรือง
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อคืนฝันดีไหมคะ
ฝันดีอยู่ นี่คลองเพิ่งมาถึง
อยู่ผู้เดียวสำบายคักเนาะ วันนี้เนาะ
สำบายตัว
บ่มีผู้ไปกวนกินข้าวเช้ากินข้าวแลงเนาะ <laughs> มีแต่ผู้ไปเที่ยวเด้
แม่น
ไปเที่ยวหมดเลย ซุมหนึ่งก็ไปจั่งใด บัดนี้เห็นอยู่ผู้เดียวบัดนี้ คนมีโชคบ่ไปกินข้าวแลงนำบ่ ข้าวงายนำบ่
จักสิมานี่ล่ะมื้อนี้
บ่
จักหน่อย มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ย่าน
โอ้ ฝนตกบ่ค่ะ
กำลังครึ้มอยู่
โอ้ กำลังจะครึ้ม ยังไม่ตกนะ แต่ที่นนทบุรีนี่ฝนตก
ทุกวัน
หนักเลย ทุกวัน มางานบวชก็ โอ้ย เปียกเปียเรียเรียมหมด
โอ้ย มันก็ดีตัวเปียก
โอ้ย มันก็ดีอยู่แล้ว มันเย็น มันหันจื้น
มันจื้น
เป็นไดก็คือว่าฝันดีคักแท้ ได้ยินแน่นพารวยว่าคือว่าฝันดีคักแท้
ฝันอยู่นั่นล่ะ
บ่ เอ้า เว้าให้ฟังจักหน่อยแหน่ ฝันว่าจั่งใดอะ
ตื่นแล้ว แต่วันลุก
ฝันว่าไงบ้างคะตา ช่วยเล่าความฝันให้ฟังนิดนึงค่ะ
โอ้ ก็ฝันนี่ล่ะ ฝันว่าเนี่ยครูมาบอก
ค่ะ
แอมแล้ว
อ๋อ ปู่ย้ำอย่างนี้เลยเหรอคะ ว่าใช่แล้ว ใช่เลย นอกจากบอกว่าใช่แล้วปู่เขามาบอกอะไรตาอีกไหมคะ
แต่บ่ว่างในรักกันมา ธรรมดา
อ๋อมาธรรมดา ครั้งนี้มากี่คนคะพ่อเรือง
มาสามคนที่เขาเนี่ย
อ๋อมาสามคน มีใครบ้างนะคะ
เด็ก
<laughs>
ที่คุณบอก
ค่ะโทรจากหนูนี่แหละค่ะ
ว่า
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ต่อได้เลยค่ะตาเรืองมีปู่สามองค์นี้คือมีปู่องค์ไหนบ้างคะ
ปูผาขาวแล้วก็ ปู เป็นพระ
ค่ะ ปู่เป็นพระปู่ปะขาว
แล้วก็ ปู เอาธรรมดาเนี่ย
อ๋อ แล้วก็ปู่อีกองค์หนึ่งเนาะ ค่ะ มาแล้วมาทำอะไรอะคะตา
โอ้แม่ยังละมั่ง เห็นหน้า
อ๋อ มาเล่น ค่ะ แล้วในส่วนตัวเลขอะค่ะตา ปู่เขียนตัวเลขไหนให้อะคะ เลขสามตัวนะคะ วันนี้ตาจำได้ไหม ตาบอกว่าตาจะให้ตัวเลขสามตัวไปวันนี้ค่ะ
จำได้
อ๋อ นี่ก็รอฟังตาอย่างใจจดใจจ่อนะคะ
เลขครับตัวก็
<chuckles>
เลขสามตัวก็187นะ
187เท่านี้เลยใช่ไหมคะตา
ตั้งตัวเดียวนะ
อืม โอ้87ไปตรงกับอายุของคุณตาเกิดเลยนะคะ เนาะ
งานตรงกันกับ คุณพ่อมาสองคืนน่ะ
โอ้
ตรงกันเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ ตรงกันเป๊ะเลยเห็นเลขแล้วอ้าวตรงเลย อ๋อ ตัวนี้ที่อุบไว้
บ่คิดว่า พ่อกับแม่ที่มาบอกเรียกนะพ่อกับแม่
ค่ะ
กระบวนไม่จะ จำได้แต่ พ่อสอเกิดเพิ่น บัด
อ๋อ ค่ะ
ผู้ไม่แสดงว่ามันเพิ่นอันเนรมิตมา ภาพในเกินได้จริงๆนะ
ค่ะตา
เกิดมือเพิ่นมาเขียนให้เพิ่น เขียน187ให้ตรงกันกับอายุ พ่ออันเฒ่าพ่อเลย
ค่ะ เขียนให้ทั้งสามองค์เลยเหรอคะตา
เขียนให้ทั้งสามแต่ ทุกนั้น เขียนเลขจำว่าได้แต่ถามว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
อ๋อ เขียนเป็นเลขตัวเดียวกันหมดเลยนะคะ
งาน
ตรงกันทั้งสามทางเลยนะคะ โอ้ขนลุกค่ะ ได้ยินแล้วขนลุก ค่ะ นอกจากตัวเลขข้างบนเนาะที่ตาให้มาวันนี้เนาะเด็ดเด็ดหางเดียวเลย187ปู่ก็ยังมาย้ำในฝันอีกใช่ไหมคะว่าเลขเนี่ยใช่แล้วแน่
งั้นเพิ่นจะให้ตัวเดียวนั่นน่ะ
ๆค่ะ
คือเนาะใกล้มือคุณนะเพิ่นสิมาย้ำ
อืมรอใกล้ๆมาย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม
ค่ะงั้นหนูจะต้องแบบหลังจากที่คุยกับตาเสร็จแล้วจะต้องรีบไปที่กองสลากเลยค่ะไปหาลอตเตอรี่เลยเลขนี้ <chuckles> เพื่อที่จะได้ไม่พลาดค่ะเนาะ
เอาไว้
ใช่แล้วส่วนในส่วนของเลขล่างค่ะก็ยังเป็นเลขตัวเดิมใช่ไหมคะตาที่ตาได้ให้มาเมื่อวานเนี้ยนะคะ
แม่น ตัวเดิมไปนี่ร่าง
ค่ะตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเนาะ
บ่
โอเค แล้วเช้านี้ตาจะทานข้าวกับอะไรคะเนี่ย
บน
นึกเมนูอาหารออกหรือยัง
จักแล้ว คนมีโชคว่าถึงเอาหยังมากินข้องว่าอยู่หั่น
อ๋อแสดงว่าแวะไปตลาดอยู่
ตรงที่ที่ทำให้ไหววะ
ค่ะ <chuckles> เมื่อวานนี้กินข้าวที่บ้านนะคะได้กินก้อยนะคิดถึงตาเลย ก้อยเนื้อที่นนทบุรีไม่เหมือนก้อยเนื้อที่อุดรนะคะ <chuckles> รสชาติไม่เหมือนกัน <chuckles> คนละอารมณ์เนาะกินข้าว
แม่นกินอยู่ต้นโพยังแซ่บเนาะ
ใช่กินข้าวที่ต้นโพอร่อยสวนเสเฮฮาเนาะ กินข้าวที่บ้านมัน ไม่เหมือนกันอะคือ feel มันคนละ feel อะค่ะตาคิดถึงอยากรีบกลับอุดรนะแต่ว่ายังไม่เสร็จธุระค่ะ เดี๋ยวเสร็จธุระก็ประมาณวันอังคารแหละค่ะตาตาน่าจะได้เจอหน้าหนูแล้ว
อืม
ตาอยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวจะซื้อไปฝากค่ะ
กินป่นกบ
<laughs> ป่นกบต้องกินที่อุดรค่ะ กรุงเทพไม่มีกบนา <chuckles> นนท์ไม่มีกบนาค่ะมีแต่กบเลี้ยง โอ้ไม่สบายหรือเปล่าคะตา
ว่า
อ๋อ วันนี้มีสมาคมกาแฟไหม
บ้านเห็นแต่คน
อ๋อยัง
บ่เห็นตก
สงสัยฝนจะตกเนาะเลยยังไม่มีคนออกมา
แม่น
โอเคค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะตาก็เดี๋ยวหนูขออนุญาต อ่านเลขที่ตาบอก นะให้ตาฟังนะคะว่าถูกหรือผิดเนาะถ้าผิดตรงไหนหนูจะได้แก้ไขก่อนนะคะ ขอสรุปตัวเลขนิดนึงเนาะค่ะสรุปตัวเลขพ่อเรืองปู่ภูมิกกโพนะคะประจำงวดวันที่1ธันวา65นะคะ
อืม
คุณตาเกิดพศ2478นะคะสิริรวมอายุ87ปีนะคะแล้วก็คุณยายเกิดพศ2482สิริรวมอายุ83ปี เลขรถไถ NC 131/80ค่ะบ้านเลขที่นะคะที่น้ำมันระเบิดนะคะ79หมู่4ค่ะ แล้ววันนี้ที่เด็ดมากๆค่ะ บนนะคะ หางเดียวค่ะ ที่ปู่มาเขียนให้กับพ่อเรืองนะคะ คือ 187 ค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนเลขล่างนะคะ เป็นเลขความฝันค่ะ พ่อเรืองมีตีความฝันเป็น 18 นะคะ 48 49 เน้นไปที่ 48 ค่ะ ถูกต้องไหมคะพ่อเรือง
ถูกต้อง
โอเคค่ะ ค่ะพ่อเรืองสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวหนูขออนุญาตรบกวนพ่อเรืองเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ